สวัสดีทุกคน วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมที่อาจเปลี่ยนแปลงโลกของเราได้ การค้นพบแร่แรร์เอิร์ธในต้นกูดดอย ซึ่งอาจเป็นทางออกใหม่ในการสกัดแร่ธาตุหายากโดยใช้พืชแทนที่จะพึ่งพาเหมืองแร่ที่อันตรายและทำลายสิ่งแวดล้อม แต่ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ และมันจะส่งผลต่ออนาคตของเราอย่างไร แร่แรร์เอิร์ธเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากในยุคปัจจุบันเนื่องจากมีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงเช่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พลังงานสะอาดและอุตสาหกรรมทหารแต่การขุดแร่แรร์เอิร์ธด้วยวิธีดั้งเดิมไม่เพียงแต่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมแต่ยังใช้ทรัพยากรมากและสร้างภาวะการขาดแคลนใน supply chain โลกอย่างไรก็ตามการศึกษาล่าสุดของนักวิทยาศาสตร์จีนค้นพบว่าต้นกูดดอยสามารถสะสมแร่แรร์เอิร์ธได้โดยไม่ต้องขุดเหมืองและนี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจ พืชสะสมแร่ธาตุต้นกูดดอยเป็นพืชที่สามารถดูดซับแร่ธาตุหายากจากดินได้มากกว่าปกติซึ่งช่วยให้สามารถสกัดแร่แรร์เอิร์ธได้โดยไม่ต้องทำลายธรรมชาติ ปลอดภัยและยั่งยืน แร่แรร์เอิร์ธที่ได้จากต้นกูดดอยไม่มีสารกัมมันตรังสีปนเปื้อนเหมาะสำหรับการใช้งานและสกัดโดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงสุขภาพ ศักยภาพในการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม การใช้พืชในการสกัดแร่ธาตุอาจช่วยฟื้นฟูดินที่ปนเปื้อนและสร้างระบบนิเวศที่ยั่งยืน แต่ที่น่าสนใจคือการค้นพบนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องเพียงแค่การสกัดแร่ธาตุแต่ยังเปิดโอกาสใหม่ๆในการวิจัยเกี่ยวกับพืชที่สามารถสะสมแร่ธาตุได้สูง hyperaccumulator ซึ่งอาจนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆในอนาคตและนี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจและน่าทึ่ง อย่างไรก็ตามยังมีคำถามที่ยังคงอยู่ การใช้พืชในการสกัดแร่ธาตุจะมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ในการแทนที่การทำเหมืองแร่ และมันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจและสังคมอย่างไรคุณคิดว่าเทคโนโลยีนี้จะเปลี่ยนแปลงโลกของเราอย่างไร ขอให้แสดงความคิดเห็นลงในกล่องความคิดเห็นเลย